ฆังดังกังวานเลย เรียกคนเข้าโบสถ์ค่ะ เหมือนพระตีกลองบ้านเรานั่นแหละ วันนี้ก็จะพามาดูแตงโมค่ะ ยังไงเราก็ต้องเก็บแล้วเห็นไหมกระสอบที่เราทำที่เราปลูกยุ่ยหมดแล้วค่ะ ยุ่ยหมดแล้ว และอาทิตย์หน้าฝนก็จะตกทั้งอาทิตย์เลยค่ะ ตอนนี้ยังไงก็ต้องเก็บค่ะ สุกไม่สุกเราก็ต้องเก็บแล้ว อันนี้จะน่าจะสีแดง เก็บเหมือนกันแหละ ตรงนี้ก็ลูกใหญ่กว่าเมื่อกี้อยู่ อ้าวลูกนี้สุกแน่นอน ที่สามอุ้ยหอยทาก